สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นิดก็จะมาเปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะคะสำหรับใครที่นั่งเลี้ยงลูกอยู่บ้าน หรือว่าทำงานประจำเรียนหนังสืออยู่นะคะ อยากจะมีรายได้เข้าบ้าน อยากจะมีรายได้เสริม อยากจะรวยมากขึ้นนะคะ วันนี้นะคะเรามีคลิปให้เรียนรู้ฟรีวิธีการคิดบวกนะคะ แล้วก็วิธีการขายของออนไลน์ทำให้คุณมีความสุขดึงดูดเงินได้มาฟรีๆนะคะ แล้วคุณก็เข้ามาเป็นตัวแทนโพสต์ขายกับพี่ได้เลยอันหลักๆค่ะนะคะ อธิษฐานจิตหนึ่งในเจ็ดวันขอให้ลูกมีเงินมาซื้อกระเป๋านะคะฟรีออเดอร์กระเป๋าหนึ่งใบสามารถมาเป็นตัวแทนด้วยกันได้เลยนะคะ อันดับแรกค่ะ เราไม่ขายให้กับคนที่ไม่เชื่อนะคะ น้องๆเพื่อนๆที่อยากจะมาเป็นตัวแทนด้วยกันนะคะ หรือว่าพี่ๆก็ลองเปิดใจเรียนรู้คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ดูค่ะแล้วสามารถดึงดูดเงินฟรีได้นะคะว่าฟรีออเดอร์หนึ่งกระเป๋าหนึ่งใบก็สามารถเป็นตัวแทนกับพี่นิดได้เลยรับจำนวนจำกัดค่ะแปดร้อยคนแรกเท่านั้นนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ การที่ดูคลิปมหากาพย์ได้อะไรบ้างนะคะ หลักๆอ่ะคุณจะรักตัวเองมากขึ้น คิดบวก มีสติ มีความสุขมากขึ้น คุ้มนะคะกับการจ่าย สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ค่าส่งก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ ได้อะไรมากมาย ได้เงินมากกว่าหลักแสนนะคะ คุ้มค่ามากค่ะ รับที่ครูได้แบ่งปันใน ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ คือสามารถดึงดูดได้เงินหลักล้านนะคุ้มมากเลยนะคะ กับการจ่าย สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นความลับระดับโลกเลยนะคะ ใครได้เจอเราโคตรของโคตรโชคดี บอกเลยว่าคุณจะโชคดีหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด วัน หรือคุณใช้ไปตลอดชีวิต คุณก็จะโชคดีตลอดชีวิตนะคะ คุณเจอแล้วอยู่ที่คุณจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเอง นี้อยากดวงดี อยากโชคดี อยากมีโชคลาภ อยากมั่งคั่งร่ำรวย อยากได้ของขวัญของฝากจากจักรวาลเยอะแยะมากมาย แนะนำให้เปิดใจเรียนรู้ฟรี แล้วก็มาเป็นตัวแทนด้วยกันนะคะ ทุกคนสวัสดี